สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา รีวิวนะคะ เราไปสหฟาร์มาซื้อของใช้ค่ะ มีอะไรบ้างมาดูกันเลย มาค่ะ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเรามีอะไรบ้าง เราไปถอยไก่มากับ ลูกชิ้นนะคะ เอ้ยไม่ใช่ลูกชิ้นไส้กรอก เดี๋ยวเย็นนี้เราจะขายไก่ทอดให้เด็กๆมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เหลืออีกหนึ่งถุงแป๊บหนึ่ง หมามาเหรอ น่ารักสุดๆ หมามา แล้วมาแล้วน้ำมันนี่เราซื้อ ยกลังมาเลย8 ขวด นี่ หนักหนักมาก แป้งข้าวเจ้าสองถุงเพราะเดี๋ยวเราจะทอดไก่ เดี๋ยวทอดไก่กับหมูขาย แต่วันนี้จะทำ นี่ชูรสถุง52 บาท เราจะทำเฉพาะไก่ก่อนเนาะ ขนมนี่เดี๋ยวเราจะส่งไปให้คุณยาย ขนมอะไรเนี่ยเขาเรียกขนมผิงเศรษฐีนี น่าอร่อย ชื่อก็ดีแล้วอะเศรษฐีนีเนาะเดี๋ยวเราจะเป็นอะไรนะเดี๋ยวเราจะเป็นหมูทอดเศรษฐีนีมั่ง เราขายหมูทอด เราต้องเอาเคล็ดลับดีๆ ร้อนมากเลยคุณผู้ชม ร้อนมากเลยที่ไฟ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูทีละอย่างเนาะว่าเราซื้ออะไรบ้าง วันนี้หมดไป 1,700 เท่าไหร่เดี๋ยวดูบิลก่อน ดูบิลก่อน ไม่เอาหรอก เดี๋ยวไม่ทันได้ใช้หรอกไม่ทันได้อาบเดี๋ยวแตก ครีมอาบน้ำกาแฟเรากินทุกเช้าอันนี้นมสดอันนี้นมนี่ ปกติที่บิ๊กซีนี่เขาขายอยู่ที่20 21 บาทนะวันนี้ที่สาฟาร์มขาย25 บาทเอากำไร4 บาทธรรมดาเนาะทำมาค้าขายก็ต้องเอากำไร เมื่อเราขายไก่ขายหมูเราก็ต้องเอากำไรเนาะ มาเราจะให้ดูว่า เราซื้ออะไรมาบ้างนะเดี๋ยวมาดูทีละอย่าง ขนมก็มีเราได้ขนมมา2 ซองเลกับ ไอ้นี่ เลกับอะไรวะ บาร์บีคิวเลกับปลาเส้น อันนี้เราเอามากินกรุบกริบ กินเล่นๆนะคะ แป้งข้าวเจ้า2 ถุง ข้าวเจ้า2 ถุงถุงใหญ่กับถุงกลาง ถุงกลาง23ถุงใหญ่44 ไส้กรอก70 บาทนี่ไส้กรอก70นะ2อัน2อันนะนี่2อัน ตรงนี้ แล้วก็น่องไก่ สะโพกไก่51 บาท สะโพกไก่นะ สะโพกไก่ แล้วก็น่องไก่อยู่ที่อีกสลึงหนึ่งจะ100 บาท99 90 99กับ75 สตางค์ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะขายนะเราจะขายเราจะทอดขาย ดูซิว่า99ตีซะ100นะขาดอีกอันนี้75 ตังค์ขาดอีก25 ตังค์ 99.75 เท่ากับ100 บาท ดูดิเราจะขายอันเท่าไหร่เราจะได้กำไรกี่บาทเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ปีกไก่อันนี้ปีกไก่80ปีกไก่80 บาท9 ขีด9 ขีดไม่ถึงโลนะเนี่ย มันโลเท่าไหร่วะ80 บาทท่านผู้ชมเห็นไหม แล้วก็จะมี กาแฟนะคะกาแฟ2 ถุงนี่กาแฟ2 ถุงนะกาแฟ2 ถุงแล้วเราเก็บใส่ตู้ กาแฟ2 ถุง ซอสโรซ่า1 ถุง แล้วก็ ชูรส1ชูรสนี่50เท่าไหร่วะ ชูรสนี่52 บาทอายิโนโมโตะ52 บาท อันนี้109 บาท109 บาท2 ขวด แล้วก็น้ำมันมันอยู่ในรถเนาะเรายกไม่ไหวนะเราเอามาให้ดูแค่2 ขวดน้ำมันมรกตขวด52 บาท เราซื้ออยู่ที่8 ขวดนะคะ8 ขวด แล้วกระดาษเช็ดชู่20นม25เราบอกไปแล้วเนาะ แล้วก็กระดาษอันนี้กระดาษ BB อันนี้ก็25 บาท25หรือ30จำไม่ได้ ดูบิน25 30 25 บาท25 บาทกระดาษเช็ดหน้า25 บาท แล้วมันหายไปไหนอีกอันหนึ่ง กระดาษม้วนอ๋ออยู่โน่นแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วนี่กระดาษแม็ก อันนี้คือ33 บาทนะคะ33 บาท มันเป็นกระดาษ อะไรเนี่ยเช็ดน้ำเกลี้ยงหมดจดกวาดคราบสกปรกเกลี้ยงซับน้ำมันจากอาหารอ๋อคือเราจะเอามาซับไก่ทอดหมูทอดนะคะนี้ เราจะเอามาซับไก่ทอดหมูทอดโอเคอยู่นะ ได้2แผ่น เซเว่นเขาขายเท่าไหร่ไม่รู้ แต่วันนี้เราถอยจากสหฟาร์ม นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราซื้อมาวันนี้เอานี่อีก ขวดนี้ เราจะใส่ ซอสนี่นะคะ เราจะใส่ซอสมะเขือเทศให้เด็กๆเราทอดลูกชิ้นทำลูกชิ้นไม้5 บาทอันนี้เราก็จะใส่ซอสพริกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างไก่ทำความสะอาดไก่หมักไก่ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะทอดไก่ขายนะคะข้าวเหนียวเราแช่ไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ค่ะวันนี้เราจะหมักไก่สูตรเจ๊ยา ไก่ทอดคนลุมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นะคะ ต่อมาเราก็จะมาหมักกันเลย ผักชี เดี๋ยวเราจะหั่นก่อนแล้วเราก็จะไปโขลกนะคะหมักผักชีกับเกลือ กับรสดีนะคะ แค่นี้เราครึ่งครึ่งพอเราไม่ต้องเอาหมด เดี๋ยวเราจะไปโขลกแล้วเราก็จะมาหมักนี่นะคะไก่ เราไปโขลกก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาหมักนะ ต่อมาเราก็จะมาหมักกันนะ หมักกันนะคะ ก็จะมีเกลือนะคะก็จะมีเกลือป่น แล้วก็พริกไทย1ห่อนะคะนี่เราโขลกแล้วมันจะเป็นแบบนี้นี่โขลกแล้วนะคะใส่ไปเลย1ห่อเลยนะคะใส่หมดเลย แล้วก็ผักชีที่เราโขลกเมื่อกี้1ช้อน แล้วก็เกลือ ก็1ช้อน รสดี ต่อมารสดีนะคะ รสดีเราก็ใส่1ช้อน 1ช้อนนี่ใส่ไปเลยนี่ แล้วก็คลุกให้มันเข้ากัน หมักเอาไว้ 1-2 ชั่วโมงแล้วเราก็จะมาทอด มันเก่า เสียดาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาหมักหมู นี่นะคะเติมน้ำไปนิดนึงลืมไป เติมน้ำไปนิดนึงเนาะเพื่อที่จะละลาย ใส่ไปแค่นี้ แล้วก็น้ำตาล นี่น้ำตาล น้ำตาลทราย สัก2ช้อนนะ อันนี้เราตักไม่เต็มนะ เราก็เลยต้องตักเพิ่ม ใส่ไป2ช้อนอ่ะ จะพอดีเลย อร่อย นี่ พริกไทย รากผักชี เกลือ รสดี น้ำตาล แค่นี้จบ นี่น่องใหญ่ๆ นี่เขาขาย 15 บาทนะนี่นะ แต่วันนี้เราจะทำให้เด็กๆ เราจะขายแค่ 10 บาท คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ เข้ากัน เราก็จะทิ้งเอาไว้สัก2ชั่วโมง ใส่ตู้เย็นไว้เลย เราจะมาทอด เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะคะ เราจะขายให้เด็กๆ จะขายเป็นยังไงบ้าง เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ